ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับนี่วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับพ่อแหล่นอนนา นะครับ เอา มื้อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะก็คือเมื่อคืนนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดหกแปด สองห้าแปด ครับเลขล่างก็ออกแปดสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่แรกพ่อแต้มก็งงคือกันเอา ว่าเป็นพ่อแต้มเบิ่งทายทอดผิด <laughs> เลขมันออกตัวเก่าเนาะพี่น้อง เพียงแต่ว่าเลขล่างนี่มันมันกลับซื่อๆงวดก่อนมันออกสองแปดห้าแปดเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้มาออกแปดสองห้าแปด ห้าแปดยังอยู่หม่องเก่าอยู่ นะครับเปลี่ยนแต่สองตัวหน้าเจ็ดกับหก งวดก่อนมันห้าหนึ่งกับห้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันใดก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อเข้าห้าแปดห้า นะครับ นี่ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปด แต่ว่าจับคู่เน้นผิดพี่น้อง เน้นแปดศูนย์แปดสาม ออกแปดห้า เกือบเนาะพี่น้องเนาะเกือบแตกทั้งบนทั้งล่าง ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับกับพ่อแหล่นอนนานะครับ เตรียมปรับกล่องก่อน วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาครับ ครับบนล่างวิ่งลูด ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ครับศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งพี่น้อง ชัดเจนบ่น้อพี่น้อง ครับเอาเบิ่งพ่อแหล่จับคู่พี่น้อง ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับ หกชุดหกหางคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นที่ หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ ครับ แต่ว่าตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาเก่าได้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากะ ตัวเน้นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาชัดเจนบ่ครับ เอา <laughs> เอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งนะครับ ครับจับคู่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งโอ้พอเตรียมก็ได้ศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด ครับเน้นที่หนึ่งหกหนึ่งแปดนะพี่น้องเนาะ ละที่สำคัญก็คืออย่าลืมคือพอเตรียมวานละอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็ได้ ครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอีกเด้อ ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภ ครับพ่อแต้มขอให้โชคโชคมันมันให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม